วันนี้ครูบามาที่บ้านปงของ ก็ได้มาเจอ FC นะชื่ออะไรนะ
ชื่อโอเว่นครับ
โอเว่นด้วยโอ้โหโอเว่นโอเว่นนี่ เรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนบ้านแซวครับ
บ้านแซววิทยาคมนะอายุเท่าไหร่ละ
14ครับ
อายุ14 ปีละ
ครับ
แล้วบ้านอยู่ที่ปงของนะ
ครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรนะ
ม.3ครับ
ม.3 แล้ว เป็นยังไงเรียนยากไหม
ก็ไม่ยากครับ
เรียนไม่ยากนะ แต่ยากไม่ยากมันอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนครับ
อยู่ที่ใจนะถ้าเราคิดว่ายากมันก็ยากแต่ถ้าเราคิดว่า ไม่ยากมันก็ไม่ยากหรือคิดว่ามันสบายก็สบายนะก็ขอให้น้อง พานุวัฒน์หรือว่าน้องโอเว่นนะให้แข็งแรงให้อยู่ดีมีความสุขนะได้มาเจอกับครูบาแล้ว ครูบาก็มาตามหา FC มาตามหาญาตินะถือว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องกันเป็นญาติทางธรรมนะญาติสายบุญ อ้าว ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
14ครับ
14 ปีนะก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงให้อยู่ดีมีความสุขนะไม่ทุกข์ไม่โศกไม่เศร้า นะใครชอบใครชังช่างเถิดใครชูใครเชิดช่างเขาใครว่าใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอนะทำใจให้สบาย